สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปิดคมผมดำๆที่ขึ้นมาใหม่นะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ Bleaching Cream Product ที่ปายหยิบมาในวันนี้จะเป็น Nigao Maxx Light นะคะ เลือก Developer ที่ 6% อุปกรณ์ในการผสมชุดนี้นะ ปายซื้อแยกมาจากแอปส้มค่ะ ซึ่งจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะ มีผ้าคลุมมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งดีมากๆสำหรับสายย้อมผมเอง หลังจากป้ายตัว bleaching cream ให้ทั่วตามที่ต้องการแล้วนะ ปายก็จะทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีค่ะ และนี่ก็คือผลลัพธ์ค่ะ